ครับ อ้าวมาครับผมวันนี้มาดู EP 2ของรถร้อยคันนี้แหละครับคันที่มาดูครั้งก่อนหาสาเหตุว่าทำไมสัญญาณปั๊มไพลอตหายไปนะครับ ทั้งที่เปลี่ยน ปั๊มมาใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาทำการหาสาเหตุแล้วครับ ทำการหาสาเหตุและทำการตรวจสอบนะฮะ นี่ฮะจะเห็นว่าตอนนี้ใน รอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาขึ้นมาที่500 psi แล้วนะครับเข็มนิ่งดีมากนะครับในรอบเดินเบา นี่ครับ จากคลิปครั้งก่อน EP 1ที่ปั๊มลูกนี้ที่ว่าเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการไล่หาสาเหตุกัน พอดีเจ้าของก็ให้ ดูสวิงด้วยนะครับ นี่นะฮะสวิงน้ำมันเฟืองหาย นี่ครับน้ำมันเฟืองที่เราเติมเนี่ยก็ ต้องระวังกันหน่อยนะครับน้ำมันตรงนี้ ถ้าของใครขาดหายให้รีบแก้ไข อย่างคันนี้นะครับนี่ฮะเต้าสวิงตัวนี้ น้ำมันหาย พอถอดออกมานะครับ น็อตนะฮะน็อตที่ยึด เฟืองขับ ตัวใหญ่ตัวล่างสุดเลยนะฮะขาด ปรากฏว่าน็อตขาดนะครับ โอ้โหถ้าไม่ถอดได้แย่เลยฮะ พอน็อตขาดเฟืองก็เลยหล่นลงไปอยู่ข้างล่าง ได้แล้วแต่พอ บ่ได้เสียเงินซื้ออีกดอก ว่าวมันข้างครับเปลี่ยนซีลนี่แหละสองอันนี้ เก็บไว้เก็บไว้ นี่นะครับ ของสวิงนะฮะน็อตที่ยึด เฟืองตัวล่างเนี่ยฮะตัวขับล่างนี่ขาดเลย คราวนี้เฟืองก็หล่นลงมาหมุนรอบวงนะฮะ วงกระด้งไปเลย อันตรายนะครับถ้าเกิดของใคร น้ำมันหายเนี่ยฮะ เตือนกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำมันตัวนี้หายนี่ระวังนะฮะต้องรีบแก้ไขเลยครับไม่ต้องใช้งานนะครับ หลายตังครับหลายตังตัวนี้ เนี่ยตอนนี้เมื่อวานก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำการตรวจสอบ อ้าว น็อตตัวนี้นะครับของสำหรับ100หรือ120รุ่น5นะฮะ ขาดบ่อยฮะเห็นหลายคันละ มาดูตรงนี้ นี่แหละครับ จะเห็นว่าสัญญาณ เกจวัด pressure ก็วัดกันตรงนี้นะครับ เวลาตั้งก็ตั้งตรงนี้ ธรรมดาทั่วไป สาเหตุหลักๆที่เราเจอเนี่ยฮะ ไล่มานะครับก็จะเห็นว่าสายน้ำมันเข้าแผง solenoid ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาอุดไปเรียบร้อยนะฮะ แต่ข้างในนะครับข้างในนี่มันจะมีไส้อยู่นะครับ มีไส้แล้วก็มี O-ring ชุดละ2ตัวครับ นะ ตรงนี้สำคัญเลยครับสำคัญฐานนี้นะฮะ อย่างตัวนี้ตัดไฟออกก็จริงแต่ว่าข้างใน solenoid ยังมีไส้อยู่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องถอดไส้ออกมาเปลี่ยน O-ring ฮะ O-ring เล็ก2ตัวอย่างคันนี้ก็ถือว่า O-ring หมดอายุเลยแหละครับ นี่ฮะเปลี่ยน O-ring ใหม่ แล้วก็ล้างกองตัวล่างนี่ฮะล้างกองใหม่แล้วก็ ล้างวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลวาล์วใหม่ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ pressure ขึ้นได้ปกติ รอบเดินเบาแล้วก็เวลาแตะ control นี่ก็ ปกติแล้วฮะขยับนิดหน่อย นี่ฮะถือว่ารอบเดินเบาก็สูงแล้วถ้าเร่งก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงครับประมาณ100นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปั๊มเราเนี่ยก็ใช้งานมาพอสมควร บางคนเนี่ยตั้งตัวนี้เข้าเยอะๆก็ไม่มีผลแล้วครับ ถ้าเราไม่ดูตรงนี้ สรุปแล้วก็สำหรับคันนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ ฐาน solenoid นี้กักน้ำมันไม่อยู่ แล้วก็วาล์วตัวนี้ค้างได้นะฮะทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะ ให้ดูในรอบที่เร่งเครื่องนะครับ เนี่ย เร่งเครื่องขึ้นมาก็จะเพิ่มมาอีก100นะครับเป็น600ซึ่งครั้งแรกนะที่เรามาทดสอบนะครับจะอยู่ที่100นิดๆมา150เร่งสุดก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ซึ่ง EP แรกของเราเนี่ย มันจะอยู่แค่ตรงนี้นะฮะ เร่งก็ไม่ขึ้นเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซน500 450 500นี่ก็โอเคแล้วครับ PSI สำหรับคันนี้ก็ เห็นเสี่ยวเขาก็อยากขายอยู่นะครับ38 50 39ตั้งพัดลมใหม่2ตัว พอดีแบตไม่ดีนะฮะชาร์จแบตนิดนึง ต่อไปก็จะเปลี่ยนซีล control มือตรงนี้นะครับ รั่วเยอะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ ถอดปุ่มมาเปลี่ยนซีลได้ โครงสร้างภายในก็ยังสวยงามอยู่นะครับรถคันนี้ สรุปกันตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยเดินเบาต้องในทรงนี้เลยนะฮะเข็มต้องนิ่งเลยครับ500 PSI อยู่ในเกณฑ์500ถึง600นี่โอเคใช้ได้นะครับสำหรับรถเก่าเรา ถ้าตั้งอาจจะเผื่อไว้หน่อย600ก็ไม่เสียหายครับตรงนี้ยังไม่600ก็คืออยู่ตำแหน่งตรงนี้ ถ้ามานี่ก็800แล้วครับ600แล้วตีไป400 500 600เนี่ยก็โอเคแล้วฮะ บางคนนี้ก็อาจจะเข้าใจว่าจะเป็นตรงนี้พังอย่างเดียว เราก็ต้องเผื่อให้ดูตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราค่อยสรุปกัน ว่าปั๊มเสียจริงๆ สำหรับ ไอตัวร้อยรุ่น5แล้วก็เตือนกันนิดนึงครับสำหรับไอตัวสวิงนะฮะตัวสวิง ถ้าเกิดว่าน้ำมันหายเนี่ยครับรีบแก้ไขเลยนะครับยกออกมาแล้วก็ อย่างคันนี้ถือว่าโชคดีนะครับถอดเจอก่อน เห็นไหมฮะโบนน็อตยึด เฟืองตัวล่างตัวใหญ่เนี่ยขาดฮะ ความเสี่ยงก็คือเวลาหมุนไปรอบๆเนี่ยอาจจะบิด เสียศูนย์แล้วก็งัดเฟืองงัด เสื้อเนี่ยแตกได้ครับเคยเจอคันบางคันนะครับงัดแตกไปเลย ก็ค่าใช้จ่ายเราก็หลายหมื่นอีก น็อตตัวเดียวถอดมาแล้วก็ไปบ่งนะครับ ไอ้คันนี้ทำเครื่องมาใหม่นะฮะ ใช้ได้เลยครับเสียงเครื่อง อันนี้มาช่วยในนาม FC ค่ายส.สังหารมาไกลครับวันนี้ มาที่อุบลเลยฮะ ตรงนี้เข้าไปช่วยเหลือ FC กัน <laughs> เพิ่งรู้จักกันผ่าน YouTube นี่แหละครับ ฝั่งนี้เลยฮะฝั่งอุบล ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามกันตลอดมา สำหรับ EP นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไม่ใช่สีเบ้าอย่างเดียวนะฮะซ่อมด้วยเลย เพราะว่าช่างประจำติดงานมาก ค่ายส.สังหารก็เลยต้องจัดการเอง ต่อไปก็จะเปลี่ยนซีล control มือให้แกก็ถือว่าใช้ได้จบข่าว สำหรับ FC ท่านอื่นรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมเยือนกัน นะครับบางทีก็ไปไม่ทันจริงๆครับอย่างคันนี้ก็3 วันนี้แล้วล่ะครับ ทำหลายอย่าง โอเคครับ EP นี้ก็สรุปกันตรงที่1ถ้าเฟืองสวิง น้ำมันหาย ถอดมาดูนะฮะโบนตัวนี้ขาดได้โบนที่จะยึด เฟืองแล้วก็2 pressure นี่แหละฮะ สัญญาณปั๊ม pilot หายให้ดูที่ ฐาน solenoid ด้วยครับ ว่า O-ring ดีจริง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ ติดตามมาตลอดครับ จากทีมงานค่ายส.สังหาร สวัสดีครับผม